ส่วนผลประชุมครม.วันนี้ที่น่าสนใจเลยก็คือเห็นชอบในโครงการหลักๆของกลุ่มจังหวัดทั้งหมด 10 โครงการ 246 ล้านบาท และกลุ่มจังหวัดก็ได้รับจัดสรรงบกลางกับภาคเอกชนอีก 8 โครงการรวม 268 ล้าน อย่างที่บอกรวมๆกันก็คือ 500 กว่าล้านนะคะครม.เห็นชอบหลักการของสำนักงาน EEC ในการขอวีซ่าโดยมีสิทธิประโยชน์หลัก สามารถรับใบอนุญาตทำงานในกลุ่มของพื้นที่ EEC ได้โดยอัตโนมัติ การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตราคงที่ 17% ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการให้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาทำงานในไทยไม่ถึง 10 ปีเนี่ยเขาสร้างแรงจูงใจมากขึ้นนะคะ
แล้วยังมีเรื่องงบกลางครม.รับทราบความคืบหน้ากำหนดอัตราค่าจ้างอันนี้สำคัญฮะ
ค่ะ
400 บาททั่วประเทศ คณะรัฐมนตรีรับทราบและคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในเดือนกันยาตุลาคม 2567
ก็เป็นการเหมือนยืนยันเบื้องต้นและ
ครับ
ว่าจะได้แน่นอนนะคะ 400 บาทเท่ากันทุกจังหวัดทั่วประเทศ และหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมเรียบร้อยแล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มาตอบคำถามสื่อมวลชนแล้วค่ะ คือสื่อก็ถามเลยบอกจะมีอีกไหมทัวร์นกขมิ้นแบบนี้แบบสี่บุรีแบบนี้
อือฮึ
ท่านนายกบอกว่าต้องมีสิทำไมต้องมีรู้ไหมเพราะว่าการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีโดยที่ไม่ได้นั่งอยู่บนสำนักงาน คือถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะใช้คำว่าอยู่บนหอคอยงาช้าง
ใช่
แล้วก็มองมาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ต้องลงพื้นที่ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนไปเห็นหน้าเห็นตากันไปดูแววตาของเขาไปดูซิว่าปัญหาจริงๆที่เขาต้องการจะให้แก้ไขปัญหามันคืออะไรถ้าลงพื้นที่ไปแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะถ่องแท้มากยิ่งขึ้นก็เชื่อว่านี่จะเป็นแนวทางปฏิบัติที่ครม.ชุดนี้จะทำต่อไป